นี่น่ะอยู่เดี๋ยวลุง
เด้เนาะเด้เด้
น่าได้ได้ได้
นั่นพญานาคบ่นี่
อ๋อคือบ่อยากเนาะคือบ่อยากเนาะอ๋อ
ยาวแท้ต่อ
เงา โอ้ตกใจหมดเนาะ
มากินน้ำบ่ฮะ อืม ปู่เอ้ยมาให้โชคให้หมานะปู่เด้อ
เงียนเงียนใหม่เด้อ
อืม อืม
โอ้คือเบิ่งหาแต่บาทเลย
อืม ดูนะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเฮือน เฮือนพี่ไอ้กล้องนะครับเด้อตัวนี้เฮือนไอ้กล้อง เพิ่นสิเฮ็ดไว้อยู่นาไปแล้วครับร้อยร้อยแล้วนะ
อ๋อนอนแน่
ร้อยแล้วนะครับไปแล้วครับ
นอนแน่นั่นได้บ่
หืม
ผมนอนในแน่สีเขียวนี่น่ะ
บอกว่ามันเข้าไป หัวลงไปข้างใต้มันต่อเดี๋ยวมันลอยทางใต้นี่
เอออีนี่ลุงลุงลุงไทยข้างล่างเนี่ย
นี่ ไปแล้วไปแล้ว
ไปใส่
ไปแล้วลอยไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
ใส่ลุงอยู่ใส่
ไปพุ่นแล้ว
อยู่พื้นหรอบ่
ไปพุ่นแล้วลอยพุ่นแล้ว เพิ่นลงไปน้ำหรือว่าจัก
เห็นบ่
บ่
เอานั่นนี่มันนี่นี่มันพันอยู่นั่นน่ะ